สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดวงของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงต่อดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบในการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆ ที่เรายังต้องการข้อมูลอยู่นะคะเอาละค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะค่ะ เรามาดูในส่วนของดาวจรกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยนะคะ ก็จะมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพระอาทิตย์ก็ บ่งบอกถึงความโดดเด่น ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์การเป็นผู้นำนะคะ การมีพลังในตัวเองนะคะ แล้วก็ในราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีในธาตุไฟนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของความใจร้อน การเปลี่ยนแปลงบ่อย การตัดสินใจอะไรที่ด่วนจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยชอบความเป็นผู้นำแต่ก็ชอบความเป็นอิสระด้วยนะคะ ทีนี้ในดาวจรปัจจุบันนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวตอนนี้โคจรอยู่ในภพ ลาภะนะคะ อยู่ร่วมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งดีราชาโชคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะให้ผลในเรื่องของความโชคดีเรื่องลาภผลเงินทอง การเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีเงินมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นมากด้วยนะคะ ทีนี้มีดาวพระเกตุนะคะกุมลัคนาอยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ย จะชาวราศีสิงห์จะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ ก็ชอบจะไปโน่นไปนี่ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางคนเดินทางไกลบางคนพักผ่อนนะคะ ไปเพื่อพักผ่อนไปเพื่อทำบุญทำกุศลนะคะ ส่วนในสายมูก็มูกันได้นะคะ ในช่วงเวลานี้เพราะเป็นโอกาสที่ดีที่จะมีโชคได้ค่ะ แล้วเราจะไปมูที่ไหนกันดีล่ะ ก็ไปในที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆนะคะ ที่มีชื่อเสียงที่มีคนนิยมที่มีคนศรัทธามากๆ หรือที่ที่คุณเคารพศรัทธานั่นแหละค่ะ ไปเพื่อขอพรท่านนะคะ แต่ก็อย่าลืมถวายบุญแก่ท่านด้วย แล้วก็บริวารของท่านด้วยนะคะ ก่อนที่จะขอพรแล้วก็ขอให้เรา มีโชคมีลาภเพื่อไปต่อบุญต่อกุศลสร้างบุญสร้างวาสนาบารมีคุณงามความดีเพิ่มเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีดาวพฤหัสอยู่ในภพสุภะนี่แหละค่ะถึงบอกว่าต้องไปขอในที่ที่ใหญ่ๆนะคะ ซึ่งมาจากภพมรณะและภพปุตตะนะคะ อยู่ร่วมกับดาวพระราหูซึ่งมาจากภพปัตตนินะคะ ในเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนต่างๆ ซึ่งพอมาอยู่ดาวใหญ่ๆมาอยู่ในภพนี้ซึ่งเป็นราศีเมษเนี่ยมีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของ การได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนอื่น ชาวราศีสิงห์เนี่ยเวลาที่จบอะไรไปก็มักจะได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้คุณจะได้เปลี่ยนกลุ่มสังคมนะคะ จะได้ไปอยู่สังคมที่ดีแล้วก็ แต่ไม่ได้หมายว่ามันจะสงบราบเรียบทั้งหมดนะคะแต่ว่าเราจะได้โอกาสที่ดีจากคนอื่นเช่นถ้าคุณต้องการข้อมูลในเรื่องใดๆคุณจะเจอคนที่จะมา ให้ข้อมูลเรื่องราวนั้นๆหรือมีความสามารถเฉพาะทางนั้นๆที่จะมาแนะนำคุณที่จะมาช่วยเหลือคุณได้ในช่วงเวลานี้นะคะมีดาวมฤตยูนะคะดาวมฤตยูอยู่ในภพ กัมมะนะคะซึ่งก็เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ทำให้ชาวราศีสิงห์มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตพอสมควรนะคะเหมือนได้เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนสังคมเปลี่ยน เพื่อนเปลี่ยนอะไรเพราะดาว มฤตยูเนี่ยเข้ามาในบ้านของดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพกัมมะและภพสหัชชะเพราะฉะนั้นเนี่ยกัมมะไม่ได้หมายความว่าการงานอย่างเดียวหมายถึงเรื่องราวทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะแล้วก็โดยเฉพาะมาจากภพสหัชชะด้วยหมายถึงกลุ่มสังคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์จะได้เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนสังคมมีเพื่อนใหม่มีสังคมใหม่ นะคะมี connection ใหม่ๆเข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้รวมถึงการที่มี โอกาสได้ไปเจอเรื่องราวเก่าๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวมฤตยูเข้าไปอยู่ในภพกัมมะเนี่ยเราต้องเตรียมใจไว้เลยนะคะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาได้โดยกระทันหันนะคะอะไรๆก็เป็นไปได้นะคะ มีดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารนะคะ มาอยู่ในเรือนวินาศดาวพระศุกร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคในช่วงเวลานี้แล้วก็ดาวพฤหัสก็ยังเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องเงินทองนะคะ ใครอยากจะเซ็นสัญญาใครอยากจะมีผลประโยชน์ในเรื่องเงินทองมักจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะคะแต่ว่าดาวพระศุกร์เนี่ย มาจากภพกัมมะสหัชชะจริงแล้วก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานการเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานการเงินและก็ความรักด้วยนะคะเพราะเป็นดาวที่สื่อถึงความรักอารมณ์ความรู้สึกพอเข้าไปสู่ภพวินาศอยู่กับดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งคู่มิตรกันนะคะเป็นดาวคู่มิตรกัน ก็อาจจะ เจอคนรู้ใจอาจจะเจอคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันหรือมีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวร่วมกันนะคะเป็นเพื่อนรู้ใจเป็นคนที่คอยสนับสนุนก็เป็นไปได้นะคะทีนี้พอดาวพระศุกร์เข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ทรัพย์ มาจากการเป็นหนี้นะคะมีโอกาสที่เราจะได้เซ็นสัญญามีโอกาสที่เราจะได้ทำเรื่องเอกสารการเงิน การงานผ่านนะคะเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วไปเป็นเกษตรในเรือนลาภะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงิน แต่เมื่อได้เงินมาก็ต้องมีโอกาสต้องจ่ายเงินไปนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเข้าไปสู่ภพวินาศแต่ยังไงเสียก็เป็นช่วงเวลาที่ถึงแม้ว่าคุณจะจ่ายอะไรไปแต่โดยส่วนรวมแล้วนะคะสำหรับชาวราศี สิงห์ก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เป็นการตอบโจทย์ในใจของตัวเองอะว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนนะคะการกระทำทุกอย่างในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับว่าเป็นการเรียนรู้ตัวเองที่ชัดเจนขึ้นแล้วเหมือนกับเป็นการที่ ให้โอกาสตัวเองให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะคะให้ใจตัวเองมีความสุขขึ้นให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะยังมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนอริอยู่ในภพปัตตนินะคะพระเสาร์เนี่ยเล็งกับพระเกตอยู่ในช่วงเวลานี้7กับ9เนี่ยเขาเรียกคู่เทวดานะคะคู่เทวดาหาให้กินถ้าหากใครเชื่อในเรื่องบุญกุศลหมั่นสวดมนต์ภาวนานะคะคู่ครองเราจะ ดีด้วยจะ ไม่ค่อยมีปัญหากันนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะรับพลังงานที่ดีๆได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อดาวพระเสาร์อยู่ในช่วงเวลานี้ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ประคับประคองนะคะอาจจะมีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ยังไงเสียถ้าเราผ่าน ประมาณ2ปีนี้ไปได้ก็ถือว่ามั่นคงเหมือนกันสำหรับท่านที่โสดนะคะก็รอเวลานะคะอาจจะยังไม่ชัดเจนกับคุณในเวลานี้อาจจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาให้คุณต้องหงุดหงิดใจอยู่เสมอนะคะก็รอดูไปอีกถ้าหากว่าภายใน2ปีนี้เขาเป็นของเราเป็นคู่เราแท้ๆเขาก็จะอยู่กับเราแต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะ จากไปนะคะเราก็อาจจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะถือว่า มันเป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งเมื่อมฤตยูเข้าสู่ภพกัมมะนะคะอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้น เรื่องอะไรที่สำคัญและจำเป็นก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะลัคนาสิงห์ใช้ข้อมูลให้เยอะใช้เหตุผลให้เยอะใช้ความใจเย็นให้เยอะๆนะคะละค่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่เราจะดูในเรื่องของการงานก่อนนะคะไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ Temperance นะคะในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีสิงห์มีอะไรเปลี่ยนแปลงคะ บางคนกลับไปทำงานเก่าไหม บางคนทำงานหลายอย่างนะคะในช่วงเวลานี้หรือทำอะไรหลายๆอย่างนะคะทั้งงานประจำทั้งอะไรเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขมีความมั่นคงขึ้นนะคะบางคนเป็นอะไรเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องทำต่อเนื่องยังหยุดไม่ได้นะคะแต่ต้องบ่งบอกเลยว่าในเวลานี้ Temperance เข้ามาเนี่ยเหมือนมีอะไรที่ทำให้เราอยู่ไม่สุขอยู่ไม่นิ่งเราจะต้องทำนู่นทำนี่นะคะบางคนเดินทางไกลนะคะ6ถ้วย ไปในที่สถานที่เก่าแก่หรือว่า ไปทำงานเก่าหรือญาติเก่ามิตรเก่าติดต่อมาให้เราช่วยเหลือหรือเขาช่วยเหลือเรานะคะ7ดาบนะคะมีไพ่7ดาบเข้ามาไพ่6ถ้วยนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่แห่งมิตรภาพไม่ว่าคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในที่ทำงานไม่ว่าคุณจะต้องการ ความช่วยเหลือไม่ว่าคุณจะติดขัดในเรื่องอะไรมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะมักจะมีคนเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ให้ข้อมูลที่แท้จริงกับคุณนะคะไพ่7ดาบนะคะก็บ่งบอกว่า บางคนอาจจะต้องทำในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า เราอยู่ไม่สุขไม่นิ่งจริงๆ เดี๋ยวก็มีปัญหาโน้นเข้ามา เดี๋ยวก็มีเรื่องนี้เข้ามาอยู่เสมอนะคะ ไอ้เจ้าหัวขโมยที่จะทำให้เรามีความวุ่นวายในชีวิต แต่มันมักจะเป็นไปในเรื่องราวที่ดีๆนะคะ ไพ่รอบข้างเขาก็ดีนะคะ ไพ่7ไม้เท้า ในเรื่องของการงานก็บอกว่างานที่คุณทำอยู่ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ไม่ว่ามันจะเยอะขนาดไหน ไม่ว่ามันจะ มีปัญหาขนาดไหน แต่คุณก็สามารถที่จะทำมันผ่านไปได้วันต่อวันก็ยังดี หรือว่าคุณก็ลุกขึ้นมาทำมาต่อสู้ แล้วก็มีความเข้มแข็งในจิตใจนะคะ แต่ว่าใดๆคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนอื่นนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูในเรื่องของความรัก การเงินกันก่อนนะคะ การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้9ไม้เท้า 10ไม้เท้า มีค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ มีความรับผิดชอบเยอะไหม เดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ Wheel of Fortune 3เหรียญ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ เราค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วเราก็จะได้ทำมัน แล้วเราก็เหมือนกับว่า คือเงินการเงินน่ะ บอกได้เลยว่าหมุนเวียนเปลี่ยนไปด้วยดี แต่ว่ามันก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องราวใหญ่ๆที่จะเข้ามาบางคนนะคะ Wheel of Fortune มันเป็นไพ่แห่งโชคชะตาและเป็นไพ่เกี่ยวกับบ้านที่ดินนะคะ หรือเป็นรถอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากคุณต้องการที่จะมีทรัพย์สินใหม่ๆนะคะ คุณก็สามารถมีได้นะคะ แต่การมีอาจจะมีปัญหาอาจจะกว่าจะที่เรา จะสำเร็จได้เราจะต้องแบกรับภาระอีกนาน ซึ่งก็หมายถึงว่าเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆ จะทำให้คุณมีทรัพย์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการซื้อการขายนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศี สิงห์ในช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่ความรักใบแรกได้ไพ่เดอะสตาร์ 1ไม้เท้า เด็กไม้เท้าค่ะ ขอโทษที 2ดาบ จะเริ่มต้นก็ไม่เริ่มต้นสักทีใช่ไหมคะ เด็กดาบ ในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อมีดาวพระเสาร์เล็ง ลัคนาในตำแหน่งปัตตนินะคะ มักจะมีปัญหา มักจะมีคำพูดมาให้เราแบบหงุดหงิดใจอยู่เสมอ มาให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าจะดีๆหน่อย ก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา บางคนก็สถานภาพไม่ชัดเจนสักทีนึงนะคะ แต่ก็ทำอะไรยังไม่ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่เดอะสตาร์บอกว่ามันเป็นไพ่แห่งการ ปลดปล่อยการได้ให้โอกาส เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นไว้ก่อนนะคะ คือให้คิดเสมอว่า มันมีความหวังมีความสำเร็จรอเราอยู่ในวันข้างหน้า แต่ช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องทดสอบเรา ความหวังความต้องการความ อยากจะมีความสุขความสมหวังในความรักมันเป็นแรงปรารถนาในใจของเราอยู่เสมอ มันเป็นมานานแล้วแล้วมันก็ยังคงอยู่เราก็ยังต้องการตรงนั้นอยู่นะคะเด็กไม้เท้ามันเหมือนกับว่า บางคนมีความรักเกิดขึ้นมาแล้วมัน ไม่ค่อยนานอ่ะมันไม่ค่อยยั่งยืนมันมีความแตกต่างกันมากอ่ะ มันไม่สมดุลมันก็เลยไปต่อกันยากมันก็เหมือนล้มลุกคลุกคลานหรือว่ามีปัญหาเข้ามาให้เราต้องหงุดหงิดใจอยู่เสมออะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้อง ดูแลจิตใจตัวเองด้วยนะคะบางทีแบบ ให้ทุกอย่างแล้วเราอาจจะไม่ได้สมหวังก็อย่าไปนอยอย่าไปน้อยใจนะคะหันกลับเข้ามาดูแลตัวเองก่อนนะคะในเรื่องของความรักเราสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้อย่างมีความสุขได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ สร้างความ สุขให้ใจตัวเองเยอะๆพลังบวกของเราจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะได้ไพ่2ถ้วยนะคะ6ไม้เท้าอ้าวสายมูน่าจะสมหวังไหมคะ เด็กถ้วย แฮงแมน บทจะดีหน่อย <laughs> สำหรับเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภอาจจะเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักของเราหรือได้โชคจากคนอื่นนะคะหรือโชคจากการเดินทางไกลโชคจากยานพาหนะหรือโชคจากเด็กนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีจริงๆแฮงแมนน่ะนะคะก็ลองดูถ้าหากความฝันของคุณนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะนำมาซึ่งโชคลาภได้นะคะแต่ว่าในช่วงเวลานี้ถึงคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องโชคลาภแต่สิ่งดีๆในเรื่องการงานการเงินก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะก็อย่างน้อย ถ้าเป็นเรื่องการงานก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนการเงินก็ไม่ขาดมือนะคะอาจจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีทรัพย์เพิ่มมากขึ้นนะคะในเรื่องของความรักด้วยนะคะ คุณต้องใช้เวลาในการ ศึกษาเรียนรู้กันต่อไปนะคะสำหรับในเรื่องของความรักแต่ก็ ความรักในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นเหมือนแบบรักที่สดใสแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ยั่งยืนหรือว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้เราแก้ไขนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมานะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะหากท่านใดนะคะสนใจที่จะปรึกษาเรื่องดวงชะตานะคะสามารถแอดไลน์ได้นะคะก็ ทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะเอาละค่ะไว้เจอกันใน คลิปหน้าต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ